มอเสมออะไรเงี้ย ก็ใช้รูป ます ได้ อย่างเช่น กินข้าวเช้าตอน 6 โมงทุกวันเลยเงี้ย ก็จะเป็นอะไรอะไร ます อะไรประมาณนี้ กิน ます อะไรประมาณนี้เนาะ 食べます อะไรเงี้ยเนาะ ました น้องอะไรเอ่ย โมนิดาซัง โมนิดาซัง ました โอเค น้องมูมินซัง มูมินซัง ました เอโกซัง ました ました น้องอากิโตซัง ました ถูกต้อง น้อง ます แปลงร่างเป็น ました คราวนี้มันง่าย เมื่อกี้เราท่อง ます ได้แล้วใช่ปะ เราก็แค่เปลี่ยนเสียงเป็น ました แค่นั้นเอง เดี๋ยวเซไตจะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เป็นรูปอะไร เป็นรูปอดีต อดีตคืออะไร คือสิ่งที่จบไปแล้ว อดีตคือสิ่งที่จบไปแล้ว อย่างเช่น ฉันถอดใจไปแล้ว ไม่จีบมันแล้ว แต่คนเนี้ย ไอ้คนเนี้ยมันแบบ โอ้ย เล่นตัวเหลือเกิน ไม่จีบแล้ว ถอดใจ หรือว่า โอ้ ภาษาญี่ปุ่นมันยาก